เนี่ย เคลียร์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 
พี่ตาลทำอะไร
มาเคลียร์พื้นที่ไง
พื้นที่อะไรพี่
พื้นที่โต๊ะเนี่ยแหละทำงานไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับ วันนี้เราทำคอนเทนต์เคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์ครับพี่ตาล
เอา
นั่งครับ
ดิจิทัลลั้นลา
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดิจิตอลลั้นลา
ดิจิตอลล้านลา
ค่ะ ตาลนะคะ สุธิดาบุภากลิ่นค่ะ
ครับน็อตปณพัฒน์กรวิทยาศิลป์นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับแอปตัวช่วยที่จะทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยค่ะ เบาขึ้นนะคะ
เวลาที่มือถือพี่ตาลเมมเต็มเนี่ยพี่ตาลทำยังไงฮะ
เมมเต็มใช่ไหม
ใช
คือจริงๆแล้วปกติเนี่ยมือถือสมัยเนี้ยเมมมันเยอะมากเราก็ถ่ายรูปจุ๊บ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 พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยปาเข้าไปเป็นหมื่นรูป
่ ใช่ครับ ใช่
วิธีเอาออกของพี่นะคะก็คือเปิดทีละรูปแล้วก็เซฟแล้วก็ไล่ลบไล่ลบทีละรูปค่ะใช่
โอเค ก็คือพี่จะต้องนั่งครบไล่ทั้งหมื่นรูปเลยใช่ไหมพี่ตาล
ใช่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ต้องค่อยๆลบทีละรูปใช้เวลาทั้งหมดก็ประมาณ1 เดือนอ่ะเสร็จ
ผมว่า1 ปีเลยไหมครับไม่เลยโอเค
ไม่ถึง
ก็เวลาหน่วยความจำเต็มเนี่ยครับ มันจะทำให้ตัวเครื่องเรานะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน่วยความจำในพื้นที่ที่จะรองรับตัวแอปพลิเคชันเนี่ย มันไม่มีพื้นที่เพียงพอแล้ว เครื่องช้า เครื่องกระตุก เครื่องดับ หรือว่ารีเซ็ตเครื่องเองเลยก็มี วันนี้ครับน็อตก็จะมาแนะนำวิธีเคลียร์พื้นที่แบบง่ายๆนะครับผม
ดิจิทัลลั้นลา
สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มเคลียร์พื้นที่กันเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะลบแอปจากหน้าจอ กดค้าง แล้วมันก็ขึ้นถอนการติดตั้ง แต่การลบแอปแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้มีไฟล์ขยะตกค้างอยู่ข้างใน วิธีที่ถูกต้องก็คือขั้นแรกเราไปเช็คกันก่อนดีกว่าว่าแอปไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้บ้าง แล้วมีแอปไหนที่ตกค้างอยู่ในเครื่องโดยที่เราไม่รู้ค่ะ อันดับแรกไป Play Store ถ้าเกิดว่าเป็น Android นะคะ พอเข้ามานะคะ ให้เรากดที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือค่ะ พอกดแล้วเลื่อนลงมาดูก็จะเห็นจัดการแอปและอุปกรณ์ให้เรากดเลือกเข้าไปค่ะ ให้เรากดคำว่าจัดการค่ะ พอจัดการปุ๊บข้างล่างเห็นไหมคะ มันจะมีเขียนสีเขียวว่าติดตั้งแล้ว แต่ว่าบางทีถ้าเกิดมันเขียนว่าไม่ได้ติดตั้งให้เราเลือกไปที่ติดตั้งแล้วนะคะ จากนั้นทางขวาข้างล่างเกมมันจะมีเขียนว่าเพิ่งอัปเดตตรงนี้ค่ะ มันจะมี3ขีดอยู่ทางขวาให้เรากดค่ะพอกดเนี่ยมันคือการจัดเรียงแอปข้างล่าง ให้เรากดเลือกคำว่าใช้น้อยที่สุดค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะประมวลว่าแอปไหนที่เราใช้น้อยบ้าง ให้เราจดเอาไว้ เราจะได้เอาไปลบถูกค่ะว่าใช้แอปไหน วิธีการลบแอปก็คือไปที่การตั้งค่า เลือกคำว่าแอป บางเครื่องนะคะ จะเขียนว่าแอปพลิเคชัน หรือว่าแอปพลิเคชันเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็เลือกแอปอีกทีค่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วแหละว่ามีแอปอะไรในเครื่องเราบ้าง ให้เราหา เมื่อกี้ที่ให้จดไว้ ให้เราหาว่าแอปไหนที่เราใช้น้อยที่สุด เช่นสมมุติเราต้องการลบแอปนี้ออกนะคะ Business Suite เราก็กดเข้าไป มันจะมีเขียนว่าถอนการติดตั้ง อย่าเพิ่งถอนการติดตั้งนะคะ จะมีไฟล์ขยะอยู่ข้างในเครื่อง ให้เราเข้าไปที่เก็บข้อมูลค่ะ พอเข้ามาปุ๊บจะเห็นว่ามีล้างแคช กดล้างแคชค่ะ จากนั้นล้างข้อมูลค่ะ ตกลง ล้างทุกอย่างให้หมดเลยทั้ง2อย่าง จากนั้นให้เรากดถอนการติดตั้งได้ค่ะ กดตกลงค่ะ ทีนี้ถอนการติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ไฟล์ตกค้างมันก็จะไม่กลายเป็นขยะสะสมจนเต็มเครื่องแล้วนะคะ ส่วนไฟล์หน้าจอของเราแอปตัวนั้นก็จะหายไปค่ะ
นี่ไง
โอ้
อย่างนี้ไงพี่ปาล์มเป็นไง
เออโอ้ย
ดูสิ
สุดยอดเลยอ่ะเนี่ยฉันใช้มือถือมาแบบ10 ปีแบบไม่เคยรู้เลยว่ามันมีแอปอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะได้
เป็นวิธีที่ง่ายใช่ไหมครับพี่ปาล์ม
อ่ะ โอ้ใช้เวลาแป๊บเดียวเองอะ
น้ำตาจะไหล ก็คืออยากบอกพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้รับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ ให้ลองปรับวิธีใช้วิธีเคลียร์พื้นที่ตามความเหมาะสมของโทรศัพท์แต่ละคนนะครับ คือบางวิธีอาจจะแบบใช้กับเครื่องนี้ไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ลองปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเนี่ยติดขัดปัญหาสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์เข้ามาได้เลย จะมีทีมงานของเราเนี่ยไปตอบ ทุกข้อสงสัยแน่นอนครับ
ฉันว่าไม่ใช่พื้นที่เต็มหรอกฉันว่างานมันเต็มฉันไปเคลียร์งานมากดีกว่าโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันค่ะ
ไปเลยครับเจอกันครับ
ดิจิทัลลั้นลา